ฝันว่าฟ้าผ่าหมายถึงอะไร สวัสดีค่ะ ชาว Tip Talk Together ทุกท่าน เคยไหมคะ ฝันว่าฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยง แค่คิดก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าความฝันแบบนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คิด วันนี้เราจะมาไขความลับของการฝันว่าฟ้าผ่ากันค่ะ ทั้งในแง่บวก คำเตือน และแน่นอนค่ะ เลขเด็ดที่ทุกคนรอคอย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ โดยทั่วไปแล้วการฝันเห็นฟ้าผ่ามักเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่รุนแรง หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ฟ้าผ่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แสดงถึงพลังอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นการฝันเห็นฟ้าผ่าจึงอาจสะท้อนถึงพลัง หรืออารมณ์ที่รุนแรงในจิตใจของผู้ฝัน นอกจากนี้ยังเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก ที่ส่งสัญญาณว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจบางอย่างในเร็วๆนี้ค่ะ ความหมายของการฝันเห็นฟ้าผ่านั้น อาจจะแตกต่างกันไปตามบริบทในความฝันด้วยนะคะ หากคุณฝันเห็นฟ้าผ่าลงมาใกล้ตัว หรือผ่าลงมาในบ้าน อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก หรือโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ เช่น การได้เลื่อนตำแหน่ง หรือการได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ฟ้าผ่าในความฝันนั้นเปรียบเหมือนพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่ปลุกให้ตื่นตัว บางครั้งมันก็คือสัญญาณให้คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ การฝันเห็นฟ้าผ่าก็อาจจะเป็นคำเตือนได้เหมือนกันนะคะ เตือนว่าคุณกำลังจะเผชิญกับปัญหาหรือความขัดแย้ง อาจมีเรื่องที่ต้องระวัง เช่นความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาด นอกจากนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับสุขภาพจิต เพราะฟ้าผ่าแสดงถึงความเครียดหรือความกดดันที่สะสมอยู่ในจิตใจ หากฝันเห็นฟ้าผ่าบ่อยๆ อาจเป็นสัญญาณบอกว่าคุณควรหาวิธีผ่อนคลาย หรือจัดการกับความเครียดในชีวิตนะคะ สำหรับคนทำงาน ความฝันนี้อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในสายงาน อย่างเช่นการเลื่อนงานหรือโปรเจกต์ที่ท้าทาย คนโสดอาจจะสื่อถึงความรักที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนคนมีครอบครัว ก็ให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ในบ้าน ต้องระวังเรื่องของการสื่อสารกันให้ดีนะคะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างเกี่ยวกับการฝันว่าฟ้าผ่าก็คือ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง หรือการเผชิญหน้ากับปัญหาในชีวิตด้วยนะคะ ฟ้าผ่ามักเกิดขึ้นมาพร้อมกับพายุฝน ซึ่งเปรียบเสมือนอุปสรรคและความท้าทายที่คุณต้องพบเจอ ดังนั้นการฝันเห็นฟ้าผ่า จึงอาจเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ หรือการเอาชนะปัญหาในชีวิตก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่ว่าความฝันนี้จะหมายถึงอะไรนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจและควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต สิ่งที่จะทำให้เราปรับตัวและเผชิญหน้ากับมันอย่างมั่นคง ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรหนักหนาสาหัสเกินไป อย่าลืมขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือผู้เชี่ยวชาญค่ะ ความฝันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและจิตใต้สำนึกของมนุษย์ บางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจความหมายของมัน แต่ทุกๆความฝันล้วนจะมีเหตุผลและสาระซ่อนอยู่เสมอ การเรียนรู้ที่จะตีความและเข้าใจความฝันของตัวเอง เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำความรู้จักตนเอง และพัฒนาชีวิตให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเรียนรู้และทำความเข้าใจความฝันของตัวเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ